อย่าใช้บ้านไดไม่ธรรมดาอีกต่อไปบ้านไดสแตนเลสนี้ สามารถใช้เป็นบ้านไดรูปตัว L หรือบ้านไดตรงได้ความสูงถึง 6 เมตร รองรับน้ำหนักได้ถึง 500 กิโลกรัม เมื่อพับเก็บสามารถวางบนรถจักรยานยนต์ หรือรถยนต์ได้อย่างง่ายดาย แผ่นเหยียบทำจากอลูมิเนียมอลลอยหน้าแผ่นยังกันลื่นทำให้การขึ้นลงบ้านไดปลอดภัยมากขึ้นบ้านไดนี้มีความแข็งแรงตัวลาออกเพื่อความปลอดภัย สามารถปรับความสูงของบ้านไดได้การติดตั้งฝาเพดานงานไม้ หรือการทำงานที่สูงจะปลอดภัยมากขึ้นราคาในลาซาด้าอยู่ที่ 1,960 บาท หากคุณสั่งซื้อผ่านวิดีโอนี้วันนี้บริษัทของเราจะจัดส่งให้ฟรีถึงบ้าน ในราคา 1,299 บาท คุณภาพของสินค้ามีการรับประกันหากมีปัญหาภายใน 15 วันสามารถคืนสินค้าได้ฟรี เนื่องจากสินค้านี้ขายดีมากโรงงานจึงมีสต็อกมากมายสำหรับการขายอย่าพลาดโอกาสนี้ อย่าใช้บ้านไดไม่ธรรมดาอีกต่อไปบ้านไดสแตนเลสนี้ สามารถใช้เป็นบ้านไดรูปตัว L หรือบ้านไดตรงได้ความสูงถึง 6 เมตร รองรับน้ำหนักได้ถึง 500 กิโลกรัม เมื่อพับเก็บสามารถวางบนรถจักรยานยนต์ หรือรถยนต์ได้อย่างง่ายดาย แผ่นเหยียบทำจากอลูมิเนียมอลลอยหน้าแผ่นยังกันลื่นทำให้การขึ้นลงบ้านได้ปลอดภัยมากขึ้นบ้านไดนี้มีความแข็งแรงตัวลาออกเพื่อความปลอดภัย สามารถปรับความสูงของบ้านไดได้การติดตั้งฝาเพดานงานไม้ หรือการทำงานที่สูงจะปลอดภัยมากขึ้นราคาในลาซาด้าอยู่ที่ 1,960 บาท หากคุณสั่งซื้อผ่านวิดีโอนี้วันนี้บริษัทของเราจะจัดส่งให้ฟรีถึงบ้าน ในราคา 1,299 บาท คุณภาพของสินค้ามีการรับประกันหากมีปัญหาภายใน 15 วันสามารถคืนสินค้าได้ฟรี เนื่องจากสินค้านี้ขายดีมากโรงงาน